สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลสมรชาแนลพากินนะคะ วันนี้จะพากินแบบนี้เลยนะคะ สลัดนะคะ สลัดแตงโมนะคะ ก็มีครีมนะคะ แล้วก็มีเครื่องในแล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะ FC สวัสดีจ้า มากินกับยายเด้อมาใครจะมากินกับมาเด้อจ้า มากินด้วยกันนะคะ มา ลงมือเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ นี่นะคะ สมอนพากินอีกแล้วนะคะ FC นะคะ อืมมือหนึ่งมือหนึ่งมาเฮ็ดหยังดอกพากิน อืม สวัสดีทุกคนเด้อจ้าอันนี้คือน้ำสลัดนะคะ อันนี้ก็แตงโมนี่ก็ผักสลัดนะคะ ล้างเรียบร้อย อันนี้ก็เครื่องใน จะกินหลายอย่างเด้อจะกินข้าวนำเด้อ กินข้าวรองท้องก่อน FC นะคะ มีมีสามไม้ยังไม่ได้ใส่จานเลย ตับไก่ไม่ได้ใส่จานเพราะว่าหยังหนูบอก อย่างกินบ่เบิด <laughs> ยาก็เลยไปใส่จาน ให้มันอยู่ในถุง กินไม่หมดก็ให้มันอยู่ในถุง ยายก็เลยไม่เอาจานมาใส่ แต่อันนี้กินหมดแน่นอน สวัสดีค่ะ พากินข้าวเหนียวกับตับไก่ กับแตงโม อืม แซ่บบอกกับแซ่บเยอะ ยายจะบอกอะไรให้ ยายร้อนมาก ยายจะบอก ยายอาบน้ำเรียบร้อยแล้วอาบครึ่งคอลงมา อาบอาบให้มันแค่เย็นเฉยๆ อาบพอมานั่งกินข้าวให้อร่อย เพราะยายกวาดบ้านถูบ้านเสร็จมันเหงื่อแตกใช่ไหม แล้วก็มาจากข้างนอกด้วย ยายก็เลยอาบแค่คอลงมา เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะอาบใหม่ทั้งหน้าอยู่แล้วใช่ไหม จะสระผมด้วย อาบพอมันเย็นพอมานั่งกินข้าวให้มันแสบๆนะ อืม อืม แซ่บหลาย เขาไม่ได้ย่างเขาอบเอา อบโอ่ง เขาทำอร่อยมาก ไม่มีกลิ่นคาว เด้อสลัด นี่เด้อน้ำสลัด นี่เด้อแตงโม อื กินกับข้าวนำกลืนง่าย มันบ่ติดคอ แซ่บ อร่อยไหมอร่อย มากินด้วยกันนะคะ มันกลืนข้าวบ่ลงก็กินอันนี้กลืนลง สวัสดีค่ะ ขอบคุณเด้อ แม่ไผ่สวัสดีค่ะแม่อะไร มองมาเห็นเด้อมันบัง ขอบคุณค่ะ ยายพากินข้าวกับกินสลัดคู่กันกับข้าว ใครกินเป็นเหมือนยายมั่ง กินบ่เป็นก็หัดกินเด้อ ใครกินบ่เป็นก็หัดกินเด้อ กินข้าวกับสลัด กินข้าวเหนียวตับไก่ ยั่วๆ สวัสดีเด้อมากินนำกันเด้อจ้าแซ่บอยู่เด้อจ้า อืม ข้าวเหนียวห่อนๆ ตับไก่ แตงโมผักสลัด กินคู่กันสามอย่างเข้ากันดีมากว่าแซ่บบ่แซ่บ กินได้บ่กินได้ บ่ตาย แซ่บเด้อ อืม อืม มาเด้อมาเด้อ กินแล้วมันติดคอก็กินอันนี้ลงไป อืม ถ้ากินข้าวเหนียวติดคอคุณดับเบิลยูสวัสดีค่ะ หรือว่ากินตับ มันฝืดคอเราก็กินแตงโมลงไปมันก็เหมือนกินน้ำ แตงโมหวานหวานพี่น้อง ผักกระแซ่บแซ่บกรอบกรอบ ใครไปตลาดสีขอรภูมิ ตลาด ถนนคนเดินนะ เจ้าเดียว เขาจะขายเยอะมากเจ้านี้นะ ร้านเขาจะขายแต่ไก่ย่างอย่างเดียว เครื่องในไก่ย่างอะไรเนี่ยคนจะซื้อเยอะมากแล้วเขาทำอร่อย เขาอบมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วก็ ใครอยากร้อนก็อุ่นเตาอีกครั้งหนึ่ง แล้วรถเขา จะขายแต่พวกนี้เลยนะคะแล้วอร่อยไม่มีกลิ่นคาวไม่มีอะไรเลยนะคะ กินแล้วติดใจ กินแล้วก็อยากไปซื้ออีกไปแล้ว ไปบ่เคยกินข้าวกับแตงโมก็มากินเด้อ พี่เน่งโทรมาอีกแล้ว โทรมาจากตอนยายไลฟ์อ่ะเสียดาย โอ้โหโทรมาแต่ตอนยายไลฟ์อยู่พี่เน่งอ่ะ โทรมา อืม พี่เน่งรับกัน ยังไม่ครบสิบสามนาทีเลย เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ใหม่ รอแป๊บนึงพี่เน่ง ตอนกลางวันไม่ได้คุยกันนะ เพราะว่าแกไม่ว่าง อืม อ่ะแซ่บๆเด้อพี่น้องแซ่บอีหลีเร็ว อืม บ่ได้ใส่จานเด้อ พอยายว่าสิกินบ่เบิดยายเลยบ่เอาจานมาใส่ เพราะมันกินบ่เบิดอยู่แล้ว มากินน้ำยายเด้อทุกคนทุกคนคอมเมนต์กันมาโลดเด้อ พี่เห็นเข้ามาหายาย <laughs> ดีใจจังเลย เดี๋ยวให้ลงไลฟ์ก่อนค่อยจะโทรไหม สวัสดีทุกคนค่ะ อื้อหือ มากินกับยายเด้อคุณที มาเด้อบุตรคนเลยแซ่บ คุณดับเบิลยูสวัสดีค่ะ ยาย สวย มากค่ะจังค่ะขอบคุณค่ะ อาบน้ำเครื่องโตหนาประกาล่าง ยันเป็นกระสือเลยประดาวล่างนะ <laughs> กามากินเร็วค่อยอาบเดือนเดียวสิสาผมนั่ง ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ มากินแตงโมแซ่บๆ ให้ก็ละใหม่ละใหม่เด้อมีหลายใหม่อยู่ แซ่บ พี่เน่งโทรมายายไม่ได้รับสาย เมื่อตอนกลางวันแกโทรมา <laughs> ยายก็ไม่ได้รับสาย แกยายไลฟ์อยู่วันนี้แกยายไลฟ์อยู่อีก <laughs> ทีนี้ยายโทรกลับแกก็ไม่ได้รับสายแกไม่ว่าง สำหรับไลฟ์นี้ก็ ขอบคุณเด้อจ้ะ บ๊ายบาย อิ่มแล้ว